สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้เจ๊ตุ๋ยจะพามาดูอะไร นี่คือ ผักจำได้ไหมคะ ตอนนั้นที่เจ๊ตุ๋ยทำ ที่ปลูกในกระถาง ที่เจ๊ตุ๋ยไปขอ คนข้างบ้านเขามา นี่ มาขยายพันธุ์พี่น้องจ๋าขยายพันธุ์ได้ตั้งหลายต้นเลยดู ได้ตั้งหลายกอเลยดูสิ กลิ่นของมันจะคล้ายๆกับ ตะไคร้ที่ยายตุ๋ยเคยเอามาให้ชมตอนนั้นนะคะ ดู เยอะเลยพี่น้องจ๋าเยอะเลย กลิ่นหอม เนี่ย กลิ่นคล้ายตะไคร้เลยพี่น้อง แทนตะไคร้ได้เลยยายตุ๋ยมีหลายต้นเลย1 2 3 4 5 5กอตอนเนี้ย ขยายพันธุ์ ง่ายมากพี่น้องจ๋าเนี่ยยายตุ๋ยเอาไอ้นี่มาเสียบดูสิเห็นไหมไอเนี่ยที่มันกิ่งที่มันหัก เนี่ยกิ่งที่มันหักแล้วยายตุ๋ยเอามาเสียบไว้ในดิน มันก็เกิดพี่น้องเนี่ย มีใครเคยปลูกหรือเปล่าคะเนี่ยแบบเนี้ย ยายตุ๋ยเอาไปกินแล้วนะคะกินแล้วก็คือยายตุ๋ยไม่รู้หรอกว่ามันคือผักอะไรเนาะแต่เอาไปกินแล้วพี่น้องเอาไปผัดใส่ หมูสับเอาไปแทนใบกะเพราพี่น้องเนี่ยก็อร่อยดี กลิ่นหอมด้วย วันนี้ก็ไม่มีอะไรพี่น้องจ๋าก็มาอีกแล้ว มาให้ดูอะไรนี่อะไรอะไรมาดูพี่น้อง ดูสิ ขึ้นไปถึง ต้นไม้เลยพี่น้องดู มีแต่ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆดำๆทั้งนั้นเลยพี่น้องนี่ เนี่ยดูสิ เยอะมากเลยพี่น้องเยอะมากๆเลย ยาวไปตามรั้วเลยนะพี่น้องเนี่ยยาวไปเลย ยาวไปนู่นเลยดู นี่ ดูซะก่อน มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นพี่น้อง เดี๋ยวจะกินให้ดู มีขน ขนแต่ก็ไม่เป็นไร หวาน หวานอมเปรี้ยว ต้นนี้หวาน ต้นนี้หวานมาก เจ๊ตุ๋ยก็ เข้าแต่สวนนะพี่น้องจ๋าพาพี่น้องมาดูแต่ผลไม้เนาะ ดูสิ มันสะออนหลายพี่น้อง สะออนหมาก BlackBerry หลาย เยอะจริงๆเยอะจริงๆ เยอะมากๆเลยดูสิ เก็บไม่หวาดไม่ไหวพี่น้องเก็บไม่หวาดไม่ไหว โอ้ยมีแต่ลูกใหญ่ๆดูลูกนี้เป็นเบ้งเลยพี่น้อง เยอะมาก แล้วก็ โอ้ยจะเก็บอะไรดีเนี่ย นึกว่ามันจะหมดแล้วก็ยังไม่หมดอีกเต็มเลยพี่น้อง หมากแดงๆนี่ก็ยังเต็ม ดูสิ เต็มต้นอยู่เนี่ย องุ่น แค่วันเดียวไม่ได้ออกมาดูพี่น้อง มันโตเร็วเร็วดูสิ แป๊บเดียวแป๊บเดียวใครอยากจะกินตำบักองุ่นน้อยนี่มาเด้อพี่น้อง มาเอาไปตำ พี่น้องจ๋าเจ๊ตุ๋ยจะพามาเก็บ BlackBerry มีแต่ลูกช่ำๆเลยดูสิ ลูกเป้งๆเลยพี่น้อง เนี่ย ดูสิ น้ำเยอะเลยพี่น้องน้ำเยอะ น้ำเยอะแล้วก็มีขนเยอะด้วยนะเนี่ยดูขนเขา ลูกดำเมี่ยมเลย เป่งๆเลยพี่น้องเป่งๆเลย เนี่ย ดูตรงขั้วเขา ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะคะดูขั้วเขาจะมี ขนเยอะมาก พี่น้องจ๋าตอนนี้ ยายตุ้ยเก็บ BlackBerry ได้ตะกร้าเต็มๆเลยนะพี่น้อง เก็บยังไม่หมด ตะกร้าไม่พอเดี๋ยวยายตุ้ยจะต้องเก็บราสเบอร์รี่ด้วยเพราะว่าราสเบอร์รี่ก็แดงเต็มต้นเลยพี่น้อง โอ้ยหนักหนักหนักนะ ดูสิ ได้เต็มตะกร้าเลยพี่น้อง ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวยายตุ้ยเอาเข้าบ้านแล้วจะไปกินให้ดูนะคะพี่น้อง โอ้ยน้ำลายไหลเลยพี่น้องจ๋า ตอนแรกนึกว่า จะหมดแล้วพี่น้องยังไม่หมดยังมีเยอะเลย ยังมีเยอะเลย ยังได้เก็บอีกหลายครั้งนะพี่น้อง แดงเต็มต้นเลย เนี่ยยายตุ้ยมาเก็บไอ้ BlackBerry เสร็จยายตุ้ยก็มา เก็บราสเบอร์รี่พี่น้องจ๋ายังไม่ได้เข้าบ้านเลยเนี่ย ลูกของเขาก็สีไม่สวยเลยนะพี่น้องดู จะออกคล้ำๆไม่แดงสดใสเหมือน ตอนแรกๆเนาะ ยังเหลือเยอะเลยพี่น้อง เนี่ยที่ต้นสูงๆเนี่ย คือต้นใหม่ของเขาพี่น้อง ต้นที่เป็นลูก ตอนนี้ที่เก็บอยู่เนี่ยเดี๋ยว ยายตุ๋ยก็ต้องตัดทิ้ง แล้วก็จะมา ตัดเล็มเอาเฉพาะไอ้ต้นที่มันต้นใหญ่ๆ ต้นเล็กๆก็ตัดทิ้ง กว่าจะเก็บเสร็จพี่น้องจ้ามืดแล้วเนี่ย ยายตุ๋ยต้องเข้าบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง ก็ได้ BlackBerry ไป ตะกร้าเต็มๆเลยนะคะเดี๋ยวยายตุ๋ยจะเข้าไปกิน BlackBerry เนาะ แล้วก็ อันนี้ก็ไม่รู้ จะทำอะไรพี่น้องจ้ะ ราสเบอร์รี่ คิดว่าจะไม่มีให้เก็บแล้วเนาะ พอเดินเข้าไป อยู่ใต้ต้นมันอะพี่น้องมันอยู่ข้างล่างเนาะสีแดงๆแต่ลูกมันก็ร่อยหรอแล้วเหลือไม่เยอะแล้วพี่น้องก็คงจะได้เก็บอีกประมาณ 2-3 ครั้ง ก็คงจะ หมดแล้วเนาะแต่ไอ้ BlackBerry นี่ก็ เพิ่งจะเก็บครั้งแรกนะคะอันนี้เพิ่งจะเก็บครั้งแรก และยังจะได้เก็บอีกนานพี่น้องเพราะว่า ลูกเขียวๆก็ยังเยอะ เหลือเยอะมาก เขียวๆ มาพี่น้อง มากิน BlackBerry กัน ยายตุ๋ยก็เลือกเอาเฉพาะลูกที่มัน นิ่มๆนะคะลูกที่มันนิ่มๆนี่มันจะหวาน ลูกนิ่มๆเนาะแต่ลูกที่มัน ยังแข็งๆอยู่มันก็คือจะมีรสเปรี้ยวแล้วก็ BlackBerry แต่ละต้นนี้ก็คือความหวานของมันจะแตกต่างกันเนาะ แต่ยายตุ๋ยรู้ว่าต้นไหนที่มันหวานไม่หวานพี่น้องยายตุ๋ยจะใส่อันนี้ด้วยใส่น้ำผึ้ง กินกับน้ำผึ้งเนาะ นี่ กินกับน้ำผึ้งก็ได้กินกับ พริกเกลือ ก็ได้หรือจะกินแบบไม่ต้องใส่อะไรก็ได้พี่น้องเพราะว่ามันก็มีรสหวาน ในตัวของมัน มา คำใหญ่ๆเลย ดูว่า จะหวานตาหยิบไหม ดูนะคะ คำใหญ่ๆ เข้าปากไม่ไหว ก็โอเคนะ ไม่เปรี้ยว ก็มีเปรี้ยวอมหวาน เพราะว่ายายตุ๋ยเลือกเอาเฉพาะลูกที่มันเป่งๆเนาะ ลูกที่มันนิ่มๆ ถ้าลูกที่มันมีสีแดงยังมีสีแดงผสมอยู่ เนี่ยอย่างลูกเนี้ย มันจะออกรสเปรี้ยวนะพี่น้อง แต่คนที่ชอบเปรี้ยวๆก็โอเค คือวิตามินซีสุดยอดเลยพี่น้อง ฟิน กินผลไม้ตอนนี้ เมื่อก่อนนี้คือไส้สีแดง ตอนนี้จะเป็นไส้สีดำ BlackBerry กำลังออกพี่น้อง ตอนนี้คือคนที่อยู่ต่างประเทศ ก็คือได้กินผลไม้ตามฤดูกาลเนาะ ยายตุ๋ยจริงๆแล้วอยากจะออกไปหาเก็บข้างนอกเหมือนกันนะพี่น้อง คือไปเอาบรรยากาศ ยายตุ๋ยจะออกไปแฟลต วันไหนที่ยายตุ๋ยไปแฟลตไม่แน่นะ พรุ่งนี้ยายตุ๋ยอาจจะไปแฟลตแล้วก็จะไปเก็บ BlackBerry เพราะว่าตรงนั้นน่ะคือ BlackBerry เยอะมากพี่น้องที่แฟลตยายตุ๋ยเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดู ถ้าเกิดยายตุ๋ยไปนะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าBlackBerry จะมีเยอะไหม เดี๋ยวจะพาไปดู แต่วันนี้ขอกินก่อนนะคะ สุดยอด กินคำใหญ่ๆต้องเอาไปล้างก่อนนะพี่น้อง เพราะว่าขนมันเยอะอย่างที่ยายตุ๋ยบอก ลูกนี้เปรี้ยว กินลูกนี้เปรี้ยว ขนมันจะเยอะมาก ต้องไปล้าง BlackBerry เดี๋ยวจะเอาไว้ทำ จะทำเป็นเจลลี่ คือดีมากเลยพี่น้อง อร่อยมาก เดี๋ยวปีนี้จะเก็บ BlackBerry เอาไว้แล้วก็จะทำเจลลี่ ส่วนราสเบอร์รี่นี่ก็คือคงต้องทำแยม ก็ให้ใครก็ไม่มีใครอยากได้แล้วพี่น้อง เพราะว่าทุกคนก็มีในสวนของใครของมัน ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะยายตุ๋ยก็มายั่วน้ำลายพี่น้องโดยการกิน BlackBerry ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจให้ยายตุ๋ยตลอดมา ดูแลสุขภาพกันนะคะทุกคน เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ